โอ้ฮะก็สวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ vanguarddeardays ทู กับผม mariray อีกครั้งหนึ่งนะฮะกล้องแบตหมดไปแล้วช่างมันเถอะ <laughs> อ่ะ ก็ถึงคิวของ Maelstrom เนาะ deck เก่าของโซลิวเลออนครับ ตัว deck gimmick ก็คือจะใช้ rear เนี่ยทำ wave ใช่ไหมก็ตีหลายๆครั้งเนาะแล้วก็ตัวของ van จะตีครั้งที่สี่ขึ้นไปนะครับแล้วก็จะได้เทคเพิ่มเติมนะ ก็บอกว่าพอตี van นะครับถ้าเกิดว่าตีสี่ขึ้นเนี่ยจะได้จั่วแล้วก็ยิง rear ฝ่ายแค่นั้นแหละ เทคมันดูสั้นเนาะเออแล้วก็เทคบนบอกว่าทิ้งมือหนึ่งใบนะครับเรียก unit ที่มี Aqua Force หรือว่าติด Tear Dragon จากใน soul ออกมาได้แล้วก็จะได้รับความสามารถว่าถ้าเกิดว่าตีเป็นครั้งแรกนะครับแล้ว van อีกฝ่ายเป็นเกรดสามเนี่ยจะ counter blast เพื่อ stand ได้แต่ตอนจบ turn ให้เอาวิ่งเข้า soul นะ ซึ่งเราก็สามารถ combo กับ Algos ที่เป็น Rideline ครับเอามาตีจั่วบวกพลังได้หรือว่าเป็น Inlet Pulse อันนี้ใครเล่น deck wave สีเขียวเราเจอหน้ากันบ่อยอยู่แล้วนะครับ อืมตอนจบ turn ก็ ใช้ใบนี้ยัดเข้า soul ไปใช่ไหมแล้วก็ turn ต่อไปใช้ Maelstrom เรียก Inlet ออกมาทำ wave แล้วก็ตอนจบ turn ก็กด Inlet ดูดเข้า soul จั่ววนไปอย่างเงี้ยมันก็จะดูไม่เสียมือเยอะเนาะเออเพราะว่าต่อให้เป็นตัว Algos เองเนี่ยเวลาตีมันบวก ห้าพัน เฉยๆนะครับ In อ่า Inlet Pulse มันตี สิบสาม อย่างเงี้ย คือถ้าเกิดว่าไม่ได้ต่อ boost ด้วยตัว แปดพัน พลังมันก็ไม่ต่างกันใช่ไหมเพราะงั้นหลายๆครั้งเนี่ยเล่น Inlet มันจะเก่งกว่านะเออ ที่เหลือก็จะเป็นตัว wave ทั้งนั้นเลยนะครับอันนี้ตีครั้งที่สอง counter blast ลุกได้แล้วก็มีเทคแจกพลังให้ van ใบนี้เพื่อนข้างหน้าตีเสร็จ counter blast และสลับไปตีต่อได้ ตัว View Assault พอ boost เสร็จก็สามารถสลับที่ unit ได้นะครับก็เอาไปทำ wave ต่อเหมือนเดิมอะไรเงี้ยหลักๆมันจะเน้นตีทำ wave อย่างเดียวเลยแค่พลังของ unit เนี่ยมันจะน้อยนะครับแล้วก็ มันขอเกรดสามเพราะงั้นถ้าเริ่มก่อนอาจจะไม่ได้เก่งขนาดนั้นในหลายๆ skill นะเออใบนี้ก็ชุบกับแจกพลังได้ก็จริงแต่ว่าการแจกพลังก็ต้องแปะออเดอร์เป็นใบที่สองขึ้นไปนะครับอืม บาง list เขาใส่ใบนี้ใบเดียวเพื่อไปชุบแล้วก็เล่นแค่ครั้งแรกไปเลยนะเพราะว่ามันก็อาจจะไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะครับ ถ้าเทียบกับออเดอร์ใบอื่นๆเนาะเออแบบว่าเราไปใส่ออเดอร์ชุบใบอื่นก็ได้อะไรเงี้ย แต่นี่ก็แล้วแต่คนละ อ่ะจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูในเกมเลยแล้วกันนะครับไป โอเค อ่าชนะด้วย เริ่มหลังแทบไม่มีภาพนะครับเด็กเนี่ย น้องคนนี้เก่งมากๆแต่ แต่ไม่ติด Aqua Force นะ แต่คือชาวบ้านเขาติด clan กันนะครับแต่น้องมาเป็น promo แล้วน้องไม่ติด Aqua Force
スタンドアップ、ヴァンガード。
ดราจิเวล
俺のターン、ドロー。
มันจะแย่ตรงเราโดนคริก่อนเลยเนาะ
ライド。
แบบว่าขึ้นสามปุ๊บ
エネルギージェネレーターをセット。
เขามีคริแล้วนะครับ
ターンエンド。
คือ deck นี้มือมันน้อยมากๆอ่ะ
僕のドロー。
ก็เลยลำบากเรื่องกันอยู่ คือเราต้องกัน Drajeweled ข้างก่อน แล้วพอ van ตีมาก็ต้องก็ต้องกัน van ที่มี cri อีกอะไรเงี้ย ไม่งั้นก็ต้องรับ van ไปเลยเออ
ライ
มันเลยดูเล่นลำบากนะครับ
エネルギージェネレーターをセット。
กับพอเขาขึ้น Ignis ปุ๊บตัวเก่งๆของเรา
スキル発動。
แบบมันเป็น deck ที่ต้องใช้บอร์ดเยอะมากเพราะงั้นก็จะโดนเขายิงทิ้งได้ ฝั่งนู้นมีเริ่มหลังจั่วนะครับ
ヴァンガードにアタック。
เข้ามาเลย
ノーガード。
ドライブチェック。
เป็นลิสอิกนิสแหละเนาะใส่ใบนั้นมา
ダメージチェック。
โอ้น้องสองใบเลยเหรอ
ターンエンド。
俺のターンだ。ドロー。
อย่าจั่ว trigger ขึ้นมาอีกได้โปรด
ライド。
ทับกองก่อนแล้วกัน <laughs> อ่าใบนี้บอกว่าโดน Aqua Force ไล่ทับนะครับ
スキル発動。
เปิด Blue Storm Armada ขึ้นมือ มันเป็นการ์ดไทยนะ ไม่ใช่ชื่อนะ ชื่อคือพายุแห่งการพิพากษา แล้วก็ใบนี้ถูกทิ้งไรแต่สามจี้จั่ว
スキル発動。
โอ้มาอีกใบด้วย เราเล่นฟิแลนเดอร์เลยเนาะ
ゴール。
บอกว่าลงเรียจากมือนะครับเปิด top ห้าใบ
スキル発動。
และเลือกโม่หนึ่งใบลง drop ได้ มันเป็น up to เพราะงั้นไม่ทำแล้วกันนะ ทำไมเปิดได้แย่จัง
ゴール。ここだ。スキル発動。
อ่า อันนี้โมออเดอร์แล้วกัน ใบนี้ถ้าไม่ได้เล่นต้นเกมผมรู้สึกว่าไม่ไม่ไม่เล่นก็ได้นะครับ อ่ะ ชกเลย
ヴァンガードにアタック。
ข้อเสียของ deck นี้คือกิน dam เยอะมากนะ เพราะงั้นถ้าเกิดว่าเขาแห่ เอ้ย ถ้าเราแห่แล้วเขาไปตีข้างอย่างเงี้ย บางที dam มันจะไม่พอใช้นะครับ
ノーガード。
อย่าตก อย่าตก
ダメージチェック。
อย่าตก อย่าตก
ドロートリガー。
โอ้ย มาตั้งแต่ใบแรกเลย ผมแค่ต้องได้ให้ได้ใบหนึ่งบ้าง อย่างน้อยสอง dam ก็ยังดีนะ
パワープラス。
อ่ะ ตีต่อนะครับ
ヴァンガードにアタック。
คือที่ไม่อยากรีบลงคนนี้ไป boost เลนหนึ่งเพราะว่า
ノーガード。
ドライブチェック。
ตอน ride เกรดสามเนี่ย มันจะมีการเปิดกอง call ก็เลยแบบถ้าเกิดว่าได้ตัวตีปุ๊บ แล้วเราจะใช้ text van ลากจากไส้ออกมาเนี่ย
ターンエンド。
มันมันจะไม่ได้เล่นนะครับ
僕のターン、ドロー。
มันจะไม่ได้ อ่า ที่มันจะเต็มอะไรเงี้ย ก็เลยยังไม่อยากเล่นเนาะ
ライド。
スキル発動。
เพราะตัวออเดอร์ก็จะทำการชุบการ์ดหนึ่งใบออกมาด้วยนะ
スペリオルコール。
ไม่งั้นผมแค่ต้องทับฟิเลนเดอร์ไปเลยอะไรอย่างงี้ ถ้าตี van ปล่อยตีการ์ดไปนี้
リアガードにアタック。
ตีข้างปล่อยก็ได้แหละ
スキル発動。パワープラス。
หนึ่งสองสามสี่เฉยๆได้
ノーガードだ。
ถ้าไม่กดเทค van ก็เล่นคนนี้
スキル発動。
พอบอกว่าโดนนิวไลทับโดดออกมาเนาะแล้วก็พอตีหรือ boost นะครับจะบอก ห้าพัน เสร็จแล้วจบ battle จะวิ่งเข้า soul คือผมไม่ค่อยอยากให้เขาได้ soul แต่ถ้ารับ dam ไว้ แล้วเขาเขาไม่ตก trig ตอนขารับ เราก็ตียัดได้นะ ถ้าไม่เสี่ยงก็แค่การ์ดไปก่อนนะ
ヴァンガードにアタック。
เอาไงดี วัดเลยแล้วกัน
ノーガード。
ドライブチェック。ヒールトリガー。
โอ้โห ได้ได้ฮิว แต่คงตีไม่ตายหรอก แบบอย่างมากก็ได้สักสามแดมเขาก็น่าจะตกทิกแล้วล่ะ
パワープラス。
ダメージチェック。
スキル発動。
อ่ะตี hit soul charge นะครับ เป็นวอชอย่างนั้นนะ
ターンエンド。
俺のターン、ドロー。
โอ้ออเดอร์ ไปก่อนเลย Brave Shooter
ライドだ。
อ่าใบนี้ก่อน
スキル発動。
จ่ายสามจี้จั่วนะครับ แล้วก็ใบนี้
スキル発動。
โดน Aqua Force ride ทับนะ เปิด top เจ็ด หยิบ Aqua Force หรือว่า Tear Dragon แล้ว call ออกมาได้ ไม่ค่อยอยาก call เลยสิ แต่ว่าเราเล่นกับ วี เอส เอ ก็ได้นะ
スペリオルコール。
บอร์ดมันจะเป็น วี เอส เอ ลงตรงนี้เนาะ แล้วก็ใช้ Inlet เหรอ เทคแวนทิ้งวิว
ここだ。スキル発動。
ทิ้งมือหนึ่งใบนะครับ เรียก Tear Dragon หรือว่า Aqua Force จากใน soul ออกมา
スペリオルコール。
แล้วก็มอบเทคให้ว่าถ้าเกิดว่าตีเป็นครั้งแรก แล้ว van อีกฝ่ายเป็นเกรดสามเนี่ย จะ counter blast stand ได้
セットオーダー。
ใบนี้บอกว่าพอแปะใน
ここだ。
Order Zone ครับจะให้
スキル発動。
run effect ทั้งหมดของตัวเองทีละอันนะ อันแรกก็คือชุบ unit หนึ่งใบออกมานะครับ จริงๆผมอาจจะควรเล่น Inlet Pulse เนาะ แต่ set board อย่างนี้ไว้แล้วเล่น Build Assault นั่นแหละ
スペリオルコール。
จากนั้นจะให้เลือก unit อ่า rear guard หนึ่งใบนะครับ บวก ห้าพัน ตามจำนวน Storm of Judgment ใบอื่นนะ เพราะงั้นตรงนี้ก็เลยยังไม่ได้อะไร หนึ่ง สอง สาม สี่ แค่นี้แหละ
ヴァンガードにアタック。
ไม่มีไทดัลมาแจกพลังให้ด้วยนะ กราบเลย อย่าตก trigger พอ โอ้ เลือกที่จะกันไว้ก่อนด้วยนะครับ
ガード。
เป็นผมผมปล่อยแบบไม่คิดอะ <laughs> ไอพวก deck แบบเนี้ย deck ตีทีๆแต่ว่าเบาเลย อ่า จบไปที่ boost van เป็น Maelstrom นะครับ
スキル発動。
soul blast เลือก rear guard สองใบและสลับที่กันนะ ครั้งที่สองนะครับ
ヴァンガードにアタック。
ノーガード。
อย่าตกนะ
ダメージチェック。
โอเค ถ้าเอาชัวร์เหรอ ผมว่า van เปิดเลยแล้วกัน
ヴァンガードにアタック。
คือถ้า Maelstrom ตีเป็นครั้งที่สี่เนี่ย จะได้ยิงกับจั่วนะครับ แต่บอร์ดเขาโล่งอยู่แล้วอะ ส่วนจั่วนี่คือโอเค อันนี้ตีก่อนแล้วมือหายไปใบหนึ่งใช่ไหม แต่ว่าผมจะสามารถโยนพลังให้กับ Algos ได้นะครับ ส่วนตัว Algos เองถ้าตีครั้งที่สี่เนี่ยจะบวก ห้าพัน แล้วก็ถ้าตีฮิตจะได้จั่ว คือ คือถ้าเราเลือกเอา Algos ตีก่อนแล้ว van ตีอะเราจะได้มือใบหนึ่งแน่ๆ เออ แต่ว่าพลัง ห้าพัน ตรงนี้มันจะหายไปเนาะ อันนี้คือโลภอยู่นะครับ แบบว่าสมมติเขาปาสิบห้าตรงนี้แล้วผมโยนพลิกหรืออะไรให้ Algos ตีเข้า มัน มันจะ มันจะดูคุ้มกว่าหน่อยนึง
ノーガード。
ドライブチェック。クリティカルトリガー。
แต่ถ้าเขาตก trig ตรงนี้แล้ว Algos ตีไม่เข้าเลยก็คือมือเราหายนะ
クリティカルプラパワープラス。
คือผมรู้สึกว่าเทคล่าง Maelstrom มันอ่อนไปนะครับ
ドライブチェック。
ส่วนเทคบนก็เริ่มก่อนก็ใช้ไม่ได้ <laughs> เออ ลูกน้องก็ตีเบาอะไรเงี้ย มันเลยดูเป็นปัญหานิดนึง
ダメージチェック。クリティカルトリガー。
ตกไปเดียวพอ ตกไปเดียวพอ อย่าตกอีกนะ
クリティカルプラス。パワープラス。
<laughs> ไม่มีตัว boost อะเด
ダメージチェック。
โอเค โอเค อย่างนี้ได้อยู่ แต่ถ้าไม่ฮิตก็คือไม่ได้จั่วอยู่ดีนะครับ แค่อาจจะรีดมือเขาได้
ヴァンガードにアタック。スキル発動。
อ่ะตีเป็นครั้งที่สี่ขึ้นไป บวกห้าพัน
パワープラス。
ได้เทคฮิตจั่ว
ノーガード。
โอ้ ปล่อยด้วยนะ
ダメージチェック。
แสดงว่าอยากเก็บของไว้เล่นนะครับ อ่ะ
スキル発動。
จั่วหนึ่งใบ ไอดอล
ターンエンド。
skill ของ Maelstrom
スキル発動。
บอกว่าจะให้นำตัวที่เรียกออกมาจากเทคแรกนะครับ
ドロー。
กลับเข้า soul ตอนจบ turn คือถ้าคุ้มที่สุดอะเราจะต้องเล่นเป็น Inlet Pulse เนาะแล้วกด text Inlet มุด soul จั่วเองไปก่อนเนี่ย มือมันจะได้ไม่ลด อ่ะแบบว่าเราทิ้งมือหนึ่งใบได้บอร์ด แล้วก็ได้จั่วคืนอีกหนึ่งใช่ไหมแล้วบอร์ดลบหนึ่งเงี้ยมันก็จะเป็นบวกหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นอย่างนี้ก็คือถ้าตีไม่ฮิตก็คือเสียมือฟรี
ドラジュエルドにライド。
ตีฮิตก็คือมือเท่าเดิมอะไรอย่างนี้
スキル発動。
เพราะงั้นยุงคือเก่งสุดนะ อ่านิวบอกโดน Drajeweled ไรทับนะครับ soul charge แล้วก็ถ้าเกิดว่าใน soul มีการ์ดเกรดต่างกันสามเกรดเนี่ยจะได้จั่วสองอ่าจ่ายเจ็ดจั่วไปเลย แล้วก็ call เบนวอส
スキル発動。
หมายความว่าต้องการ์ดแรกๆให้ได้แล้วค่อยไปปล่อย
スキル発動。
เบนวอสตอนลงเรียนนะครับ soul charge หนึ่ง
パワープラス。
แล้วเวลามีการ์ดเข้า soul ถ้า van อ่าเป็นเกรดสามแล้วเนาะจะบวกห้าพันจนจบ
こう。
turn ครับ มันก็จะ stack ไปเรื่อยๆ มีล็อกอากูต่อ
スキル発動。
skill Drajeweled Counter Blast หนึ่ง soul charge สองใบ ถ้าเกิดว่าชาร์จเกรดต่างกันจะได้จั่วอ่ะสามารถเลือกได้นะ
スキル発動。
ปล่อยเขาปั๊มเบนวอตไปนะ
パワープラス。スキル発動。パワープラス。
ตั้งชื่อ michiru ด้วยนะ
コール。コール。
Drajeweled ที่ผมเจอสามเกมล่าสุดนี่คือใส่ลิสเทลเกเลอร์ทุกคนเลยนะ
コール。
ฮอตฮิตขนาดนั้นเลยเลย
ヴァンガードにアタック。
ร็อกอากูลบอกว่าเวลาตีเนี่ยถ้าเกิดว่ามี
スキル発動。
การ์ดใน soul ที่เกรดต่างกันสี่เกรดขึ้นไปเนาะ
パワープラス。
ใช้ได้แค่ตอนตีเกรดสามครับจะบวกหมื่นหนึ่ง ให้บ้าจั่วก่อนได้ ลงการเดียนเคาน์เตอร์บลัสจั่ว
スキル発動。
ผมทิ้งเป็นวีวัเซลแล้วกัน ถ้าเขายิงก็ไม่ไม่เป็นไรเนี่ย
ガード。
คือคือมันเก่งแหละ แต่ว่าเล่นใบอื่นก็ได้ใบอื่นก็ทำ wave ได้คล้ายๆกัน หรือไม่ก็เดี๋ยวชุบเอานะ <laughs> ไม่ต้องคิดเยอะ แต่ถ้าชุบก็อยากจะชุบเป็น Inlet นั่นแหละ มันมันมันควรเล่นอ่ะ
ヴァンガードにアタック。
อุ้ยตีเลย อ๋อแต่เข้าใจได้เพราะว่าไม่มีตัว จับลุกเนาะ skill ของ Drajeweled นะครับ
スキル発動。
ตอนตี soul blast สี่เกรดที่ต่างกันนะ เกรดต่างกันนะครับ แล้วก็จะปรับพลังของ van อีกฝ่ายให้กลายเป็นหนึ่งและถ้า
クリティカルプラス。
van เขาเป็นเกรดสามเนี่ยจะบวก cri ด้วย ทีนี้มีตัวของล็อกอากูลเดี๋ยวจะกดแมวก่อน เลือกเหรอ
スキル発動。
เป็นแมวนะ ตอน boost นะครับเลือกการ์ดจากใน drop แล้วถ้าเกิดว่าใน soul ไม่มีการ์ดที่เกรดซ้ำกันกับใบนั้นเนี่ยจะให้ยัดเข้า soul ได้ แล้วก็ร็อกอากูลบอกว่าเวลาเห็นการ soul blast สี่เกรดพร้อมกันนะครับจะ
スキル発動。
counter blast stand ได้ถ้า van อีกฝ่ายเป็นเกรดสาม ทิ้งคีแล้วกันเนาะ
スキル発動。
ที่เหลือดูน่าจะต้องเก็บไว้เล่น
完全ガード。
ドライブチェック。ドライブチェック。
บอร์ดบอร์ดแบบนี้ก็ยิ้มนะ มีใบนี้แหละที่มันยิงอ่ะจะยิงใครก็ว่ากันอีกที
ヴァンガードにアタック。
ถ้ายิง หลัง เอาตัวนี้ไปลงต่อเมล
スキル発動。
ถ้ายิงเมลเล่นใครก็ได้ ถ้ายิงฟรีแลนเดอร์ เอาเกรดสามไปไว้เอาเอาตัวตีไปไว้หลังเมลแล้วก็ค่อยเอาใบนี้สับ แต่ turn ต่อไปมันเป็น turn เพอร์แหละ เพราะงั้นโอกาสที่เราตีเข้าค่อนข้างเยอะนะ ผมว่าพอพอจะจบได้อยู่นะครับ เพราะว่า turn แรกเขาให้ dam เราเยอะไปนะแหละ อ่าไปนี้ตอนตีถ้าเกิดว่า turn นี้มีการ soul blast สี่เกรดพร้อมกันนะครับ แล้วจะสามารถนำมือเข้า soul จั่วแล้วก็ยิง rear ไฟได้
スキル発動。
เป็นใบนี้สองใบเลยนะ โอเค เป็น View as South ผมรับรับเลยแล้วกันเนาะ
ノーガードだ。ダメージチェック。クリティカルトリガーだ。クリティカルプラス。パワープラス。
มันแรงเกินอ่ะ <laughs> มือมันกันไม่ได้เลยเด็กนี้
ヴァンガードにアタック。
อ่านี่ไม่มีเทคอะไรเพิ่มเติมนะครับ
ノーガード。ダメージチェック。
จะได้แต่ไม่เป็นไรมีอีกใบอยู่แล้วแต่ถ้ามีอีกก็ดีนะ
スタンドアンドドロー。
อ่า final เลย
これで終わりだ。ファイナルターン。
อย่ากดออกนะ
ペルソナライド。
<laughs> ช่วยให้ผมได้โชว์ของนะ โอ้จั่วฮิว ก็อย่างที่บอกว่าต้องลงใบนี้ ไม่ต้องใช้เทคแวนก็ได้ แต่ใช้ก็เก่ง
セットオーダー。ここだ。スキル発動。
โอ้ยนี่ลำดับพลาดนะจริงๆต้องลงตัวเวฟก่อนนะ
スペリオルコール。
แต่ไม่เป็นไร
パワープラス。
เอาพลังให้ฟิลันเดอร์ไปนะครับ ถ้างั้นเราจะเล่นแบบนี้เหรอ
ここだ。スキル発動。
อ่าจริงๆเราต้องเอาแวนทิ้งแล้วเรียกก่อน แล้วค่อยปาออเดอร์ชุบใบที่เราจะเล่นนะครับ
スペリオルコール。コール。
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
コールだ。
เล่นได้แหละ นี่เลยสุดยอดเวฟนะ
ヴァンガードに。
アタックだ。
ตอนตีนะครับตีครั้งแรก Counter Blast ลุก
スキル発動。
คือถ้าห้าเดียวผมการันตีว่าตาย ถ้าไม่ได้ Final Heal deck นี้ตีเยอะจริง ตีลุก ตีลุก ตีสลับ ใช่ไหม van ตีไปนี้ตีแล้วก็สลับเอาวีแลนเดอร์ขึ้นไปตีต่อโอ้โห wave มหาศาลมากนะครับ อ่า ยังไม่กดนะ ต่อไปครั้งที่สองต้องให้ฝั่งนี้นะครับ
ヴァンガードにアタック。
ตอนตี Soul Blast
ここだ。
van บวกห้าพัน
スキル発動。
Maelstrom มานะ
パワープラス。
แต่แบบนี้เราไม่ได้กด Text Algos นะครับ ซึ่งก็ช่างมันเถอะ <laughs> เอาปิดแล้วไม่ต้องจั่วหรอก
ノーガード。ダメージチェック。
อ่า ไม่ตกด้วย ไม่ตกก็นิ่ง End Battle ตีครั้งที่สอง Counter Blast Stand
ここだ。スキル発動。
แล้วก็เอากอสตีครั้งที่สามนะครับ เฮ้ยจริงๆฝั่งนี้สามก่อนได้นะ สามสี่ได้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 
ヴァンガードにアタックだ。
อันนี้ไม่กดนะ โตไม่พอนะครับ
ガード。
โอเค แล้วก็ End Battle ของ v s South จบ Battle ที่ Boost Van เป็น Maelstrom
スキル発動。
นี่ แล้วก็ van ตีครั้งที่สี่
ヴァンガードにアタックだ。ここだ。スキル発動。
ตอนตีครั้งที่สี่ขึ้นไปนะครับ จั่ว จั่วขี้อะดิ retire rear guard ของอีกฝ่ายหนึ่งใบ ถ้าได้ขี้ก็จะเท่แต่จั่วไปละ ไม่เป็นไร จี จี
スキル発動。完全ガード。
ドライブチェック。ヒールトリガー。
ไม่ได้ไม่เป็นไร
パワープラス。ドライブチェック。
Storm of Judgment นะ อ่ะ ครั้งที่ห้านะครับ
ヴァンガードにアタックだ。
ตีเกินสี่ขึ้นไปบวกห้าพัน
スキル発動。パワープラス。
ガード。
End Battle ที่ unit แถวเดียวกันตีเสร็จนะครับ van เป็น Maelstrom Counter Blast
ここだ。スキル発動。
สลับที่ unit นั้นกับ unit นี้นะ
ヴァンガードにアタックだ。
เจ็ด wave
ノーガード。ダメージチェック。
โอเค
もう一戦やってもいいんだぞ。
โอเคนะครับ ก็เป็นบ้างสำหรับ Maelstrom ในวันนี้นะ คือมันมีปัญหาหลายจุดมาก deck อย่างแรกก็คือมือมันน้อยมากๆนะครับ อย่างตะกี้ถ้าเขารอดเขาขึ้นอีกนิดสมมุติว่ามีนะ แล้วก็มีตัวเล่นบ้าง มือเราก็แตกเลยนะครับ เออ แล้วก็พอโดนอีกนิดยิงไปอีกตัวอย่างอื่นก็อาจจะทำเทคได้ไม่เต็มที่อะไรเงี้ยเนาะ กับตัว text ของ Maelstrom อันนี้ก็บ่นไปตอนเล่นแล้วว่ามันต้องเป็นเกรดสามอะไรอย่างงี้นะครับ กับเทคล่างก็ไม่ได้แรงขนาดนั้น จริงๆถ้ามันมี text buff พลังตัวเองบ้างก็ดีนะ แบบตีครั้งที่สี่บวกห้าพันบวกหมื่นหนึ่งอะไรเงี้ยให้มันสักนิดนึงก็จะเก่งกว่านี้นะครับ เพราะออเดอร์ใบนี้มันก็แจกพลังเร็วก็ไม่ได้อีกเนี่ย เออ ตัว unit rear guard เนี่ยก็ไม่ได้ตีแรงเนาะอืมส่วนใหญ่อ่ะใบนี้ก็โยนพลังให้ van ครับ อันนี้มี ห้าพัน ตามออเดอร์ แต่ว่ามากสุดมันก็แบบตี สิบห้า ตี สองหมื่นอ่ะ มันไม่สามารถที่จะแบบแปะออเดอร์เร็วๆ ตั้งแต่ต้นเกมก่อน turn หนึ่ง turn สองอย่างเงี้ยมันทำไม่ได้นะครับ อืมเพราะงั้นพลังมันก็ไม่สูงถูกไหม เออฟรีแลนเดอร์ก็ต้นเกมปกติ drop มันไม่ค่อยครบ สิบ อยู่แล้วนะครับ เพราะงั้นก็ใช้กดดันเขาก็ไม่ได้ขนาดนั้น Inlet Pulse ก็ไม่มีพลัง ตัว Algos ถ้าจะเอาพลังก็ต้องตี wave สี่ขึ้นไป ซึ่งถ้าเกิดว่าแบบ dam เราไม่ได้มีเยอะตอนต้นเขาอาจจะให้เราแค่ dam เดียวหรือว่า อ่าเขาตก trig อย่างเงี้ยอืมแล้วเราต้องเอา Algos ตีไปก่อนช่วงแรกๆอ่ะมันก็อาจจะไม่ได้พลังหรือว่าต่อให้มีพลังเพราะว่าเรายอมเอา van ตีรอบสามแล้ว Algos ตีรอบสี่เนี่ยก็อาจจะตีไม่เข้าอยู่ดีก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าไม่มี boost อะไรต่อเนาะ เพราะงั้นพลังมันเลยเป็นปัญหามากๆสำหรับ deck นี้นะเออ มือน้อย พลังน้อยแต่ wave เยอะนะครับอย่างท่าที่โชว์ไปตะกี้เลยเจ็ด wave จริงๆรู้สึกว่าเล่นได้ดีกว่านี้อีกหน่อยนึงนะแต่ก็หลักๆก็น่าจะประมาณนี้แหละสำหรับตัวของ wave อะ เออ ก็ feel คล้ายๆแมกโนเลียถ้าเกิดว่าอีกฝ่ายเนี่ยสี่ dam แล้ว dam แรกตกไม่ได้ trigger เนาะหรือว่าห้า dam ไปเลยแล้วโดนถลุงตีไปอย่างเงี้ย ถ้าเรามีเพอร์เนี่ยมันค่อนข้างที่จะแบบการันตีได้ว่าเขาจะตายเลยนะครับมือสิบกว่าใบอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่มีเพอร์ก็กลับไป loop เดิมก็คือ unit มันก็จะตีทีละหมื่นหมื่นห้าเฉยๆก็ขอทีละใบทีละใบก็อาจจะไม่ตายแค่นั้นนะอืม แล้วด้วยความที่ deck เนี่ยมันเน้นเล่นกับ Tear Dragon แล้วก็ Aqua Force เท่านั้นนะครับ ซึ่งการ์ด sup มันมีไม่เยอะเนาะ Tear Dragon เดี๋ยวพออาโกไซเลนมามันก็จะมีการ์ดออกมาประมาณหนึ่งแต่ก็ น่าจะหยิบมาใส่ได้ไม่เยอะนะ แล้วก็ตัว Aqua Force หลักๆมันก็มีแค่นี้แหละนะครับ อ่า อย่างน้องโปรโมคนนี้เขาก็ไม่ติด Aqua Force เพราะงั้นก็จะชุบมาเล่นก็ไม่ได้ ไม่รู้ทำไม ไม่รู้ทำไมไม่ทำให้ติด Aqua Force ไปเลยเนาะ เออ นั่นแหละ ก็ถ้าเกิดว่าถามว่า deck นี้สู้ meta ได้ไหม ตอบเลยว่าไม่ เพราะ meta ชนะทาง deck นี้โคตรๆนะครับ meta เรียงกองเรียง trig ไว้บนกอง ตกปุ๊บตก trig จบตายเลย deck นี้นะ มือก็เยอะ เออเลวิดัสลดพลัง deck นี้ก็ตีไม่เข้าแล้วอะไรเงี้ย มันมันแพ้ meta เต็มๆมากๆนะครับสำหรับ deck นี้ ถามว่าไปสู้กับ deck tier บนๆไหวไหมเออ แบบกลางๆค่อนบนอย่างเงี้ย ผมว่าก็เหนื่อยอยู่ <laughs> ยังไงก็เหนื่อยอยู่เพราะมือมันน้อย คือหลายๆ deck อย่างเช่นตราช่างนะครับตราช่างลิเซียเฟล หรือว่าพวก deck รองๆเลยนะฟาร์มนิวนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยผมว่าไอ้ deck พวกนั้นก็ยังเก่งกว่า deck นี้นะ คือตีแลกกันคนละทีครับแบบว่าเอา Maelstrom ไปตีฟาร์มนิวก่อนฟาร์มนิวยังไม่ตาย แต่ฟาร์มนิวตี Maelstrom ฟาร์มนิวลุกมาตีบวกคีอย่างเงี้ยอาจจะตายเลยก็ได้นะสำหรับฝั่งนี้ เออมือมันน้อยจริงๆนะครับแล้วก็มันต้องใช้ของอ่ะ อืม คือต่อให้เรารอดไปได้ถ้าเราไม่มีของเล่น มันก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ มากสุดก็คือทิ้งมือที่เพิ่งจั่วมาใช้ Maelstrom ลากเพื่อนจากใน soul ออกมาตีสอง wave เพิ่มเงี้ย ก็ได้แค่นั้นอ่ะ <laughs> เออ มันไม่ได้ช่วยอะไรได้เยอะเนาะ ก็ปัญหาหลักๆประมาณนี้แหละนะครับ เพราะงั้น มองว่านะอันนี้ส่วนตัวนะรู้สึกว่า sup ให้มันอีกหน่อยเถอะ ตอนนี้ดูค่อนข้างลำบากมากๆเลย เออ แต่ถ้าถ้าใครใจรักก็ก็เล่นก็ได้นะ เพราะว่า อ่าคุณอาจจะเจอท่าที่มันดีกว่าที่ผมใช้นะครับ หรือไม่ก็สามารถแก้ปัญหาบางจุดได้ด้วยการ์ดบางใบอะไรเงี้ยผมไม่ได้รู้จักการ์ดทุกใบนะ เออ ก็ถ้าเจออะไรก็มาแบ่งปันกันในคอมเมนต์ได้นะครับ อ่ะ ก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่รับชมมาจนถึงตอนนี้นะ แล้วก็ขอบคุณเรา member นะครับกับทุกคนที่ไป donate ในไลฟ์ด้วยเนาะ ฝากตัวอีกครั้งหนึ่งสำหรับผมมาด้วยเน็ตเรย์ไว้พบในโอกาสหน้านะครับ บ๊ายบาย